สวัสดีครับท่านผู้ฟังตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่โทษทีฮะภาพแบบจะไหวนิดหน่อยแต่ ที่สำคัญมากๆเลยตอนนี้ก็คืออยากจะชักชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่ทราบ ให้ไปช่วยกันเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบ เลือกตั้งอบจ.นะครับ ซึ่งมันเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญมากเพราะว่าจะมีงบประมาณ แล้วแต่ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับงบประมาณจะสูงมากเป็นพันล้านนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านี่จะเป็นครั้งแรกหลังจากหลายปีแล้วครับที่ หลังจากที่มีการปฏิวัติไม่ได้มีการเลือกตั้ง ซึ่งทำให้เราสูญเสียโอกาสไปมากนะครับ อบจ.นี่ก็จะเป็นเรียกว่าสำคัญมากๆเพราะว่าจะมีผลโดยตรง นโยบายหรือว่าการบริหารเงินหรือการบริหารบุคคลต่างๆนะครับ ที่เราได้เลือก นายกเข้าไปเนี่ยมันจะมีความสำคัญและก็มีผลโดยตรงกับความเจริญความเป็นอยู่ของพี่น้องอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ในระดับท้องถิ่นเนี่ยมันก็มีผลอย่างมากเกี่ยวกับการศึกษาสาธารณสุข การสร้างงานธุรกิจถนนหนทางน้ำความสะอาด ความปลอดภัยนะครับ ยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นอาจจะมีการ สร้างเรียกว่าหรือว่าทำการคมนาคมให้ดีขึ้นในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะใช้ คงไม่ถึงขนาดว่าจะสร้าง รถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับที่สำคัญก็คือ เราจะต้องไปใช้สิทธิตามหลักประชาธิปไตยของเรานะฮะแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ภาษีที่เราเสียไปเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ให้มีการผูกขาดจาก พูดง่ายอาจจะเป็น ผู้บริหารรุ่นเก่าซึ่งเรารู้สึกว่ามัน อาจจะไม่มี ผลงานที่เราเราจับต้องได้หรือผลงานที่ดีหรือถ้าอาจจะเห็นว่ามีปัญหาเช่นถนนหนทางก็ยังไม่ดี มีการสร้างอะไรขึ้นมาแต่ก็ทิ้งทิ้งให้มันร้างไว้อะไรนี้ซึ่งสูญเสียผลประโยชน์ของประชาชนแต่ผู้รับเหมาหรือว่า คนบางกลุ่มนี่อาจจะได้ผลประโยชน์ไปนะฮะโดยที่ประชาชนเสียผลประโยชน์เพราะว่าการทำงานไม่มีประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเราไม่ควรจะสูญเสียโอกาสอันนี้นะครับ สำคัญมากเลยถ้าปีเผื่อเป็นไปได้ นะครับพี่น้องก็ควรจะเดินทางกลับไป เลือกตั้งที่ ท้องถิ่นของพี่น้องนะครับ สำคัญมากเลยคงจะเป็นการ ผมว่ามันไม่ไม่ใช่เป็นการเสียสละอาจจะต้องเดินทางไปใช้เงินทองอะไรเสียเวลาแต่ผมว่ามันเป็นการ เพราะว่า ต้องต่อไปอีกสี่ปีใช่ไหมครับที่เราเลือกเข้าไปเนี่ย อันนี้ผมก็แล้วแต่พี่น้องว่าจะชอบกลุ่มไหนนะฮะแต่สำหรับตัวเองถ้าเผื่อพี่น้องเนี่ย ยังไม่รู้จะเลือกใครผมคิดว่าควรจะเลือกนายกที่ มีการสนับสนุนจากคณะก้าวหน้านะครับ หรือว่า อะไรล่ะกลุ่มของที่โดนยุบ คณะนักการเมืองที่โดนยุบยุบพรรคไปนะครับคุณธนากรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมก็เป็นคนที่ชอบหรือเป็นคนที่สนับสนุนประชาธิปไตยที่ให้ประชาประชาชน เป็นคนเลือกคนเข้าไปไม่ใช่มาจากเผด็จการซึ่งเรามีปัญหามา ล้มลุกคลุกคลานมาก็ตั้ง สมัยสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเด็กๆนะครับ ก็ได้ หลายครั้งนะครับ ครั้งแรกที่น่ากลัวมากก็คือสมัยที่ถนอมประภาส ได้เข้ามาเรียกว่าเข้ามาเป็นรัฐรัฐประหารแล้วก็ เรียกว่าทำให้พี่น้องของเราโดยเฉพาะนักนิสิตนักศึกษาเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับช่วงนั้นเป็นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ซึ่งมันก็ ก็ยังมีการต่อเนื่องมาเรื่อยๆซึ่งบางทีเรามีรัฐบาล ที่เริ่มมาจากประชาชนแต่ก็ต้องโดนนะฮะโดนรัฐประหารไปอย่างที่เห็นนะครับก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วอยากให้การรัฐประหารเป็นเรื่องในอดีตแล้วก็สูญพันธุ์ไปนะครับไม่มีการต่อยอดกันนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน background แล้วครับ จะแชร์อย่างหนึ่งนะครับถ้าเผื่อ ที่อเมริกาถ้าเผื่อประชาชนมาก ออกไปลงคะแนนหรือออกไปเลือกตั้ง ลงคะแนนให้โจไบเดน ไม่งั้น โจไบเดนก็ไม่ได้ชนะครับ เพราะว่าคะแนนถึงขนาดคนเยอะมากมาลงคะแนน มาเลือกตั้งนะครับ คะแนนก็ยังใกล้เคียง คริสต์มาสครับ <laughs> ใกล้ถึงคริสต์มาสแล้ว คะแนนก็ยังใกล้เคียงเพราะฉะนั้น สำคัญมากๆเลยว่าพวกเราจะต้อง ไปเลือกตั้งกันอย่างท่วมท้น จะทำให้ ผู้แทนของพวกเรา ของกลุ่มก้าวหน้า สามารถชนะได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนโฉมหน้า การเมืองท้องถิ่นตลอดไปครับ
อันอันนี้ก็คือให้ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงแล้วสามารถกำหนดนโยบายกำหนดการบริหาร การเงินทรัพยากรต่างๆกระจาย การบริหารมาสู่ส่วนท้องถิ่นให้มากขึ้นไม่ใช่จุกอยู่กับ ที่ในกรุงเทพหรือกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มมหาเศรษฐีบางคนนะครับอยู่ในระบบปัจจุบันซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะออกมาต่อต้านอะไรต่างๆนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดพี่น้องอ่ะหนึ่ง หนึ่งเสียงเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเราก็ช่วยกันไปเลยนะครับช่วยกันยกยกพรรคพวกไปเยอะๆเลยพี่น้อง เพื่อนฝูงหรือญาติเนี่ยช่วยกันไปเลือกตั้งคราวนี้ให้เต็มที่นะครับ ผมคิดว่า ประเทศไทยเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แน่นอนครับ ผมมั่นใจนะครับ ยังไงก็ยังไงก็ฝากให้พี่น้องไปช่วยเลือกตั้งด้วยครับ แล้วก็ ขอให้ประชาธิปไตยจงกลับมาอย่างเดิมกับประเทศไทย แล้วก็สร้างความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศและประชาชนของเรานะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สวัสดีครับ